ทัวร์ที่หัวหิน
ยินหัว
เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่น้องต่อได้มาจากเชียงใหม่
แม่เลี้ยง
อ่า แล้วเราก็จับรางวัลได้มาผู้โชคดี
นี่เลย ยกแล้ว
แล้วก็จากการที่น้องต่อเคยทำไดอารี่ให้พวกเรามา เราก็เลยตอบแทนน้องต่อด้วยรางวัลผู้โชคดี
ตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบิน
อ้าว
ไปไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ไปเชียงใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเลย
ไปตอนนี้เลยใช่ไหม
อันนี้นึงพางไงพาง
พา
พัง
พาง
Happy birthday
ใช่
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดแล้วผิดแล้ว
Happy
ผิดแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วเห็นเปล่า
เอ้า
Happy birthday
เอ้ยเอ้ย
Happy birthday to you
เอ้ยเอ้ย
Happy birthday Happy birthday
โอลีลา
Happy birthday to you Happy birthday to you ไม่มาไม่หยุดร้องอ่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday ยังไม่มาก็ร้องต่อเลย
ทู
ร้องเพลงดิอย่าร้องต่อ
ทูยู
Happy birthday to you
ป้าป้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะอันนี้อันนี้เป็น
อันนี้เป็นของชำร่วย
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ที่ระลึกสำหรับน้องต่อ
เห็นแสงนะครับ เห็นแสงนะครับ
อันนี้คือรางวัล
อีกเที่ยวหนึ่งพี่เชอรี่
Happy birthday to you
ลอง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 บังแสง
Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดน้องการเรา Happy birthday
นี่ของจริงนี่ของจริง
เอาดูดแล้วดูด
ช้าเว้ย
เอ้ย
ก่อนก่อนเป่าเดี๋ยวขอเชิญบ่าวสาวหอมแก้มนิดนึง
อ่ะแล้ว
Happy birthday to you
เอ้ยเอ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
พอแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday ล่วงหน้านะคะ
เต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ของพวกเรา
ถ่ายรูป
ขอโชว์โชว์หน่อย
ชูป้ายทิพย์หน่อย
ขอซูมซูม มหน่อยซูมหน่อย
บอยเอากล้องไว้ไหนวะเนี่ย
มีดมีด
โอ้โหยิงแฟดปั๊บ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 
โอ้โห ดาราดารา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาเลยอ่ะ กล้อง
ครับ
นี่มีเงินน้อยอยู่ข้างล่างเลย
กล้องไม่แข็งแรงเลยอ่ะ
ทำไมพี่
แบงค์ยี่สิบไม่ใช่เหรอพี่ ขอบขอบคุณทุกคนค่ะอ่า
อ้าวโอเคโอเค
อ่
สองงานรวมกันนะ
แม่งเบอร์ว่ะ
า
ขอบคุณทุกคน
ขอ ขอให้
เบอร์เหรอพี่
พี่การ
Happy birthday ต้องการด้วย
สุขสันต์วันเกิด วันคล้ายวันเกิด